เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับถ้าใครเข้ามาดูช่องผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ครับเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับผมและจะเป็นครอบครัวที่แข็งแกร่งที่สุดใน YouTube พอดีว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งแจ้งผมมานะครับว่าสถานที่อย่างเนี้ยใครจำได้บ้างเราเคยมาถ่ายคลิป ไล่ล่าลูฟี่สเน็กแมนครั้งหนึ่งใช่ไหม และครั้งเนี้ยชาวบ้านคนหนึ่งได้มา แจ้งยามที่หมู่บ้านผมแล้วผมก็ไปแล้วเขายามก็มาเล่าให้ผมฟังนะครับว่า เขาเห็นเหมือนเป็นงูนะครับ งูตัวใหญ่ๆ งูตัวใหญ่มากครับ มีหลายๆสีครับ มันกำลังเลื้อยลงไปในน้ำ เนี่ยครับคลองตรงนี้ครับ และชาวบ้านก็อยู่ตรงนั้นนะครับ พอดีรู้จักกับยามก็เลยมาบอกยามและยามรู้จักกับผมก็เลยมาบอกผมอีกทีนะครับ มันเลื้อยลงไปในน้ำตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเออสิบเอ็ดโมงสามสิบหกมันก็ร้อนร้อนมากๆครับ ผมก็จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าวันนี้เราจะเจอ เอ้ย เราจะเจอไอ้สิ่งที่เขาเรียกกันว่ามังกรจริง ๆ หรือเปล่าครับ มังกรน่ะ ขอเท้าความหน่อยมังกรเป็นสัตว์ในเทพนิยายครับ เป็นสัตว์ในนิยายที่ไม่มีทางออกมาจริง ๆได้ นะครับ เป็นจินตนาการของคนนะครับ ในอยู่ในนิยายนะครับ ก็ ผมก็ไม่ค่อยเชื่อ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับ แต่ช่วงเนี้ย ปู่ผมอะไม่ค่อยให้ลงมาสวนนะ คือแบบ ลงมาแป๊บเดียวได้แต่ไม่ให้ลงมานานๆนะเพราะมันจะเป็นอันตรายนะครับ และไม่ให้เด็กคนอื่นลงนะครับ ไม่ยอมให้เด็กในหมู่บ้านคนอื่นลงนะครับ ให้ผมกับโอมี่ลงมาได้ ลงมาได้แป๊บๆนะครับ ไม่ให้ลงมา แบบมาอยู่แช่เดินเล่นนะครับ ไม่ไม่ให้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อก่อนก็ลงได้นะเดี๋ยวนี้ลงไม่ได้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเป็นเหตุผล อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ว่าปู่ของผมเจอไอ้มังกรตัวนั้น แต่ว่าปิดเรื่องไม่ยอมบอก ให้ได้ยินไม่ได้ไม่ยอมบอกให้รู้ว่าเจอมังกร แต่ว่าแค่เตือนเฉยๆว่าห้ามลงหรือเปล่า พอดีปู่ผมหลับยากเลยบอกว่าให้ลงมาถ่ายคลิปได้ลูก นะครับ ก็ ร้อนมาก คือผมไม่รู้ว่าปู่ของผมเห็นมังกรตัวนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือว่า เขาแค่ล้อกันเล่นๆหรือเปล่า ก็ไม่รู้หรือปู่เห็น ปู่เลยไม่ให้ลงหรือว่า อะไรก็ไม่รู้เพราะแถวนี้ตัวเงินตัวทองกับงูก็มีนะครับ อาจจะเป็นเพราะเด็กตัวเงินตัวทองหรือว่างูมันจะลงมาฉกก็ได้ หรือว่าเจอมังกรนะ กลัวมังกร มาล่าลงมาลากลงไป เรามาสำรวจน้ำกันตรงนี้ก่อนนะครับ สำรวจพื้นที่ดินแถวนี้ครับ นี่ครับมีรูของตัวเงินตัวทองนะหรือว่ารูงูก็ไม่รู้ อาจจะเป็นรูที่พญานาคตัวนั้นมันใช้เลื้อย ขึ้นมาหาคนหาลากคนลงไป นี่ก็มีรูนะครับ เดี๋ยวเราก็ เนี่ยครับ เฮ้ย อ๋อตัวทองนะทุกคนอะ พี่เฮียเราอยู่ตรงนั้นนะครับพี่ตัวทองหรือว่าพี่เฮียเราอะอยู่ตรงนู้นนะครับ เขานาดำอยู่ตรงนั้นน่าจะไม่มา ก็เห็นเป็นตัวเงินตัวทองนะก็ยังไม่เห็นเป็นอะไรเขาอาจจะมองผิดก็ได้มองตัวเงินตัวทองตัวทองเป็นมังกรหรือเปล่าอาจจะมองเข้าใจผิด หรือเขาอาจจะเรียกตัวเงินตัวทองว่ามังกรก็ได้ไม่รู้ดิ แต่น้ำข้างล่างขุ่นมากเลยครับ แถมมีพวกผงผงดินข้างล่าง ขึ้นมาเต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนั้นมีพานที่พังอยู่ด้วยพานทองฝั่งตรงข้ามเป็นป่านะครับเป็นป่าจากนะ เออ ผมไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่าครับทุกคนก็ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบเก้านาที ซึ่งมันร้อนมากๆนะครับคือ คือผมไม่ค่อยอยากอยู่ตรงนี้นานสักเท่าไหร่มันร้อน โอ้ ผมชวนโอมมาถ่ายนะแต่โอมไม่มาครับวันนี้โอมไม่ว่างครับโอมต้องทำการบ้านอยู่ที่บ้านโอมไม่ได้มานะครับ และโอมก็บอกว่ากลัวไม่กล้ามานะครับเพราะว่ามังกรพวกเนี้ย มีผมมาแค่คนเดียวนะ โอ้โหทุกคน ไม่ไหววะร้อน เชี่ย สัตว์อะไรวะอ๋อไอเหลนจิ้งเหลนไม่กลัวจิ้งเหลน น้องงู เจอจิ้งเหลนนะทุกคน เราตัดคลิปก่อนนะ ทุกคนผมไม่รู้ว่าผมจะเจออะไรหรือเปล่าครับ ดูดิน้ำฝั่งตรงข้ามเงียบใช่ นั่นตัวกระ เฮ้ย อะไรทุกคน นั่นตัวเงินตัวทองอะ ที่มันเลื้อยมาเอ้ยมันดำไปอยู่ตรงนั้นผมต้องส่องตัวเงินตัวทองให้ดีเลยไม่งั้นแม่งเลื้อยมา ฉกผมลากผมลงไป ไอ้เหี้ยมันขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่งอะไรตอนนี้มึงดำลงไปก่อน ช่างมันเดี๋ยวเราก็ถ้าเกิดตัวเงินตัวทองขึ้นมาฝั่งนี้เราก็เลิกจบคลิปแค่นี้ครับไม่งั้นมันจะกัดเราเอามันดำลงไปแล้ว ตัวเงินตัวทอง โอเคมันจะขึ้นฝั่งแล้ว เรายังไม่เจออะไรครับเมื่อกี้เห็นเหมือนอะไรลงไปในน้ำแวบๆนะครับ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนครับ กล้องผมจับภาพมังกรเล่นอยู่ในน้ำครับ ตัวทองตัวนั้นอะมันเลื้อยเข้าไปตรงนั้นเมื่อกี้น่ะ เฮ้ย อะไรมันคืออะไรครับทุกคน กล้องของผมจับภาพมังกรกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ในคลองข้างหมู่บ้านผม ในที่แห่งหนึ่งข้างหมู่บ้านผมนะครับ อุ้ยขนลุก นี่คือเริ่มนี่เจอมันว่ายน้ำเลยเนี่ย อะไรครับเนี่ย มังกรน้ำเหรอครับ ตัด ตัดภาพก่อนนะเดี๋ยวคลิปยาว ผมเปลี่ยนสถานที่หามั่งผมมาหาตรงนี้บ้างดีกว่า โอ้ย มังกรตัวนั้นมันไปไหนแล้ววะผมเสียวๆตัวทองจะมาอยู่นิดนึง เฮ้ย เฮ้ยทุกคน อะไรมันลงไปในน้ำวะ ผมไม่ไหวอะผมกลัวว่ามันจะมาโผล่หรือเปล่า ตอนนี้คือมีกลัวสองอย่างคืองูหนึ่งตัวเงินตัวทองสองและอีกสามก็คือมังกรมันจะโผล่มาจริงหรือเปล่า เฮ้ยคือผมอยู่ใกล้ริมน้ำมากเลยนะถ้ามันโผล่มาไอ้ที่มันงูแน่เลยวะ ผมถอยออกมาก่อนดีกว่า คือถ้าเกิดอะไรผมจะได้หนีทันเมื่อกี้ผมไปยืนอยู่ริมน้ำไงคือถ้า ถ้ามังกรมันโผล่ถ้ามังกรมันโผล่แบบขึ้นมานี่คือ ผมซวยนะ ผมหนีไม่ทันนะคือผมอยู่ใกล้เลยอะเนี่ยตอนแรกผมยืนอยู่ตรงนี้นะ คือถ้ามังกรมันโผล่ขึ้นมาจริงๆอะ ตัวมันน่าจะใหญ่มากๆนะมังกรในเทพนิยายอะถ้าเคยใครเคยดูมังกรในการ์ตูนหรือในนิยายมั่งตัวมันใหญ่เนาะ ไม่ต้องอะไรหรอกในวันพีซอะไคโดอะ แค่ตัวของไคโดก็ไปครึ่งเกาะวาโนะแล้วนะ ผมกลัวมันจะโผล่แวบขึ้นมา มันน่าจะสูงน่าดูเลยถ้ามันโผล่ขึ้นมา แล้วมาคนเดียวด้วยเนี่ยดูดิร้อนมากเลย ผม กล้องจับภาพมันว่ายน้ำอยู่เมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้การละ ผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ผมรู้สึกถึงงูกับตัวเงินตัวทองที่กำลังเลื้อยอยู่แถวนี้ อย่าเพิ่งออกมาเลยขอถ่ายคลิปก่อนนะ ถ้าคุณนึกภาพออกคุณจะนึกภาพและกลัวเหมือนผม ตัวมันจะใหญ่ๆใหญ่มากและเลื้อยขึ้นมาจากน้ำเลื้อยขึ้นมาและเสร็จแล้วก็จะกระโดดลงน้ำปุ้งและน้ำก็จะกระจายใส่หน้า ไม่ก็เลื้อยมากัดผม ไม่ก็รัดผมแล้วก็ดึงลงไปในน้ำด้วย โอ้ย อีกาตัวใหญ่ใช่ อุ้ยกัดร้อนโอ้ยลื่นลื่นเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าแล้วตอนนี้ ไม่เจออะไรเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่เจอดิเจอไปแล้วเจอมันว่ายน้ำแล้วมันก็หายไปแล้วแต่ตอนเนี้ยเรายังไม่เจอเลยนะครับ เราจะท้ามันก่อน เดี๋ยวผมจะหาหินแถวนี้โอเคหินก้อนนี้กันไปเอาไม่เอาเอาก้อนนี้กันก้อนเล็กๆ ผมจะโยนหินลงไปในน้ำแล้วก็เรียกชื่อมันดังๆครับเผื่อมันจะออกมาเพื่อเป็นการท้ามันนะครับ มังกร มังกรอยู่ไหน มังกร ผมยังท้ามันไม่แรงเหรอ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดมัน ผมว่าถ้าเกิดมันโผล่ขึ้นมาจริงๆมันน่าจะสูงกว่า ตัวมันน่าจะสูงกว่าเสาไฟฟ้านี่นะอุ้ยสูงกว่าเรื่องนะ น่าจะใหญ่มากๆมังกร มังกร ทำไมมา มันไม่มาแล้วเหรอ เดี๋ยวผม เอานกที่บ้านร้องอีกเจออะไรวะ เดี๋ยวผมเอาหินอีกสักก้อนหนึ่ง ก้อนนี้กัน อืม นกที่บ้านร้องรู้สึกไม่ค่อยดี มังกร ไม่มาวะทุกคน น่าจะได้เห็นมัน ทุกคนเราน่าจะได้เห็นมันแค่ตรง น่าจะได้เห็นมันน่าจะได้เห็นมันแค่ว่ายน้ำเนาะ เฮ้ยทุกคน มังกร เฮ้ยทุกคน นั่นนะมันอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นนะ เอ้า หายไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยทุกคน โอ้ยลูก หายไปไหนแล้วอ่ะ มันจะมากัดผมแล้วเนี่ย เฮ้ยทุกคน ทุกคนครับกล้องจับภาพมังกรลูกมังกรที่ใหญ่มากที่สุดมันกำลังเลื้อยอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้ย คนมันไปไหนแล้ว เฮ้ย ได้ดิ